สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนเกิดราศีเมษและลัคนาเมษสามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถ add ไลน์ ไอ ดี มาที่ believer สามหกเก้า ตรงด้านล่างนี้ครับ add ไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ตอนนี้มีโปรโมชั่นให้ครับตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบมิถุนายนวันที่สิบมิถุนายนเป็นวันสุดท้ายแล้วมัน deadline add ไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ครับก็จะได้ราคาพิเศษคลิปนี้เป็นการพยากรณ์ซีรีส์พื้นวาสนาในดวงชะตาที่สิ่งที่คุณไม่อาจรู้มาก่อนนะครับคือไม่อาจ อาจไม่เคยรู้มาก่อนนะครับตอนที่หนึ่งนะครับ อ่าเรามาดูกันเลยสำหรับคนราศีเมษและลัคนาเมษนะครับจุดกำเนิดอยู่ทางทิศเหนือตนุราศีเมษนั่นเองนะครับได้ทั้งราศีและลัคนาจุดเดียวกันนะครับ อ่าคลิปนี้อาจจะไปไวและพูดเร็วนิดหนึ่งต้องขออภัยณที่นี้นะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าขณะพูดไวตั้งยี่สิบนาทีนะครับ แล้วเป็นแค่กรอบนะครับแต่ว่ากรอบนี้สำคัญนะเพราะว่า เอ่อบางทีเราพยากรณ์แค่การงานการเงินความรักมันน้อยไปนะครับเราก็สามารถฟังตรงเนี้ยเพื่อไปต่อยอดพัฒนาได้ว่าโอเคคำพยากรณ์มันสามารถแตกลายเป็นลักษณะนี้ได้อันนี้หมายถึงสำหรับคนดูฟรีนะครับแต่คนที่เสียตังค์เนี่ยอยากถามอะไรก็ถามได้อยู่แล้วเนาะผมก็จะตอบให้อยู่แล้วเนาะก็เอาเป็นว่า ก็ตามนี้นะครับทีนี้เรามาดูกันอันดับแรกนะครับไม่พูดพร่ำทำเพลงให้เสียเวลาเรามาเริ่มต้นกันที่ภพตนุกันก่อนเลยนะครับตนุเนี่ยแบ่งออกเป็นสองแบบหนึ่งคือภพเรือนภพเรือนคือราศีหรือลัคนากับอีกแบบหนึ่งคือดาวประจำตัวนะครับดาวประจำตัวพักไว้ก่อนเรามาดูที่ภพเรือนหรือราศีลัคนานั่นเองนะครับ ราศีลัคนาภพตนุเนี่ยมันหมายถึงการรอดจากครรภ์มารดาออกมาเนี่ยมาเป็นตัวตนเนาะเขาเรียกว่าการกำเนิดในตัวมนุษย์เราเนี่ยนะครับซึ่งข้อออกมาจากครรภ์มารดาคือภพวินาศเดี๋ยวเราค่อยว่ากันว่ามันแปลว่าอะไรทำไมยังไงเพราะมันไม่ได้มีในหนังสือหรอกนะครับแต่ว่าเราแค่ ได้จากประสบการณ์เดี๋ยวค่อยว่ากันเรามาเริ่มต้นที่ตนุเกิดมาเป็นตนุก่อนตนุคือภาพรวมของชีวิตคือเอาภพสิบเอ็ดภพเนี่ยมายัดเข้าเรือนตนุหนึ่งภพนะครับนี่คือเขาเรียกว่าภพเรือนตนุมันหมายถึงภาพรวมก็คืออย่างนี้ครับเช่นเราจะได้เข้าใจตรงนี้ พันธุคือครอบครัวสมมติพ่อแม่เจ็บป่วย นะครับพ่อแม่เจ็บป่วยเราก็ต้องวิ่งไปหาไปดูแล ไปทำ make money เพื่อหาเงินมาลงในประกันอย่างเงี้ยครับก็คือว่าพ่อแม่นะไม่ใช่เกี่ยวกับตัวเราแต่กระทบถึงตัวเรา คู่ครองครับสมมติคู่ครองตกงานเอาเราเสียใจเราเป็นห่วงเขากับการที่ว่าเออเขาเคยมีตังค์เขาเคยหาเงินได้แต่เขาไม่มีแล้วตอนนี้เราก็รู้สึกเป็นห่วงเป็นใยเขาอะนะครับก็เป็นเรื่องคู่นะ แต่มันก็กระทบถึงตัวเรานะครับงานอ่ะถ้าเป็นใกล้ตัวหน่อยงานของเราเนี่ยบังเอิญว่าได้รับ จดหมายว่าให้ต้องไป ทำงานที่ต่างถิ่นต่างแดนแต่มีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะได้เงินเดือนเพิ่มนะแต่ต้องจาก ครอบครัว แล้วก็จากคู่ครองไปอยู่แดนไกล อ่ะก็คืองานกระทบกับตัวเราเห็นหรือยังตนุมันคือ ของของเราสิ่งที่เป็นของเราคนของเรามันกระทบทุกอย่างนะครับกระทบถึงตัวเราเห็นหรือยังนี่คือภพตนุทีนี้ถ้าเป็นดาวประจำตัวเนี่ยอันนี้จะถึงตัวเราโดยตรงนะครับคือฉันคนเดียวอะนะครับดาวประจำตัวคือดาวอังคารสมมติว่าเรามีอาทิตย์เนี่ยเป็นเกษตรอยู่ในเรือนปุตตะนะครับ ในวันดีคืนดีอังคารเนี่ยโคจรมาเรื่อยๆตอนนี้อังคารเริ่มโคจรในเรือนวินาศแล้วใช่ไหมเดี๋ยวก็ทับหลักในเดือนมิถุนายนแล้วก็จะค่อยๆลงมาเรื่อยๆสมมติว่าอังคารมาเจออาทิตย์เมื่อไหร่ในดวงชะตาที่เป็นเกษตรเนี่ยเกิดอุบัติเหตุนะครับเขาเรียกว่าได้เกณฑ์อังคารเกณฑ์อุบัติเหตุนะครับพอเกิดอุบัติเหตุปุ๊บเลือดตกยางออกนะอย่าลืมอาทิตย์อังคารเนี่ยหมายถึงการปะทะก็หมายความว่าชนนะครับ มีการชนเกิดการปะทะเกิดการหกล้ม อะไรเงี้ยฟกช้ำดำเขียวนะครับหรือมันก็เลือดออกนะอันนี้ต้องเข้าใจว่าคู่อุบัติเหตุเนี้ยอันตรายมากนะครับแต่ก็ไม่ได้แปลว่ารุนแรงทุกครั้งนะครับมันมีองค์ประกอบเยอะครับคนที่จะเป็นไรหรือไม่เป็นไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีตัวช่วยอยู่นะครับแล้วก็เกณฑ์ที่อันตรายจริงๆอ่ะมีน้อยคนครับส่วนมากจะเป็นแค่เล็กๆน้อยๆเลือดตกบ้างยางออกบ้างเป็นเรื่องปกตินะครับก็เหมือนกับเจ็ดวันอันตรายของสงกรานต์นั่นแหละเป็นเรื่องปกตินั่นแหละครับ ทีนี้อพอเจอตรงนี้ก็หมายถึงเจอตัวเราไงเลือดตกยางออกก็คือตัวเราเนี่ยเป็นคนเลือดไหลเจ็บเองเล่นเอง คนอื่นไม่ได้มาเจ็บกับเราเห็นหรือยังเนี่ยคือดาวประจำตัวก็คืออาทิตย์เราอยู่ในราศีสิงห์อยู่แล้วอังคารเข้าไปร่วมถูกไหมครับ ก็คือดาวประจำตัวเข้าไปร่วมดังนั้นเนี่ยเนี่ยก็คือดาวเนี่ยมันหมายถึงตัวฉันเจ็บเองนะอะไรเงี้ยอารมณ์ ขับรถเร็วเองก็เลยเจ็บเองอ่ะก็คือการกระทำของตัวเองอย่างเงี้ยครับดังนั้นเนี่ย อังคารก็คืออารมณ์คือตัวตนคือสิ่งที่เราเจ็บเองเล่นเองเจ็บเองนะครับแต่ว่าลัคนาคือผลภาพรวมนะครับเอออะไรประมาณนี้เข้าใจหรือยังมันแยกกันแบบนี้ดาวเนี่ยสำคัญกว่า ลัคนาแต่หมายถึงว่าถ้าโดนดาวมันจะมันจะร้ายกว่าแต่ถ้าโดนลัคนามันจะเป็นภาพรวมอะครับบางทีหมายถึงพ่อแม่เจ็บ ป่วยแต่ไม่ใช่ตัวเราอย่างเงี้ยครับ คู่ครองมีปัญหาแต่ไม่ใช่ตัวเราอย่างเงี้ยครับอะไรประมาณนี้เนาะอ่ะมันต่างกันเนี่ยเขาเรียกว่าสภาพแวดล้อมลัคนาคือสภาพแวดล้อมนะครับหรือราศีนั่นแหละ ทีนี้ โอเคจบเรามาดูที่การเงินการเงินเนี่ยสำคัญกับเราเพราะมันอยู่ติดกับเราแต่ ภพการเงินจะไม่ถึงตนุนะครับเขาเรียกว่าไม่ถึงลัคนาแต่จะถึงได้เมื่อมีดาวแล้วถอดองศาออกมาถ้ามันอยู่ในองศาที่อยู่ในจุดเดียวกันก็คือถึงหลักได้นะครับทีนี้การเงินเนี่ยทั้งสำคัญและไม่สำคัญเพราะมันไม่ถึงลัคนาด้วยไงแต่มาอยู่ข้างหน้าก็คือสำคัญและอยู่ติดตัวกับเราด้วยคนเราอ่ะถ้ามีตัวตนแต่ไม่มีเงินก็อยู่รอดยากนะในสมัยนี้มันไม่ใช่สมัยก่อนดึกดำบรรพ์ที่แบบ เอ่อที่เราจะ ทำไร่ไถนาแล้วก็ปลูกผักได้กินขนาดอยุธยายังต้องใช้เบี้ยใช้อัดแล้วอะแล้วคุณคิดดูว่าคุณต้องถอยหลังไปกี่ปีกี่หลายร้อยปีกว่าจะว่าเออไม่ต้องใช้เงินน่ะนั่นแหละมันอีกมันมันไกลมากเป็นตั้งแต่สมัยสุโขทัยได้ละมั้งสุโขทัยก็ไม่แน่ใจว่าจะมีเงินหรือยังนะครับ เพราะเราก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเพราะว่าไม่ค่อยมีคนทำในยุคสมัยสุโขทัยเท่าไหร่แต่ส่วนมากจะย้อนยุคไปที่อยุธยากันซะส่วนใหญ่เนาะแต่เขามีเงินใช้ละนะครับ อ่าอย่างแม่นายกุยอย่างเงี้ยครับก็ก็ยังมีอัดมีเงินที่นางเอกไปไถ่ตัวเยอึงนะครับนั่นแหละก็ก็เห็นหลายๆอย่างเนี่ยก็ก็มีก็เห็นนะครับ ก็คือมีเงินละแต่ว่าก่อนหน้านั้นเราไม่แน่ใจเนาะในสมัยบางระจันในสมัยเอ้แต่บางระจันก็น่าจะเป็นอยุธยามั้งแต่สุโขทัยไม่แน่ใจอะครับว่ามีหรือยังเนาะ อ่ะประมาณนี้เงินเนี่ยซื้อได้ทุกอย่างแต่ก็ไม่ใช่ทุกอย่างหมายความว่าอย่างนี้ครับเงินซื้อความสุขได้แต่วงเล็บไม่ใช่ทุกอย่างเงินซื้อ ความหิวได้แต่ก็ไม่ใช่ทุกอย่างหมายความว่า เอ่อเราซื้อของกินได้ใช่ไหมเงินเอาไปแลกซื้อของกินได้แต่ซื้อไม่ได้ทุกอย่างหมายความว่าของที่มันแพงของที่มันอยู่ไกลของที่มันไม่ใช่ ของบ้านเราอ่ะมันก็หาซื้อยากนะไม่ได้จะมีกินกันง่ายๆอะไรเงี้ยครับก็หมายถึงว่าโอเคเงินซื้อได้นะ อาหารน่ะแต่ซื้อไม่ได้ทุกสิ่งนี่ครับเพราะบางอย่างก็เกินเอื้อมของคนบางคนนะครับ อย่างบางทีเราเงินเดือนแค่นี้เราจะอาจเอื้อมไปกินอาหารเหลามันก็ไม่ใช่อย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้แปลว่าเงินจะซื้อได้เห็นไหมครับมันก็แล้วแต่นะครับอันนี้เราต้องเข้าใจว่าเงินเนี่ยมันทั้งสำคัญและไม่สำคัญเพราะว่าคนเราไม่มีเงินเราปลูกผักมันก็กินได้มันก็รอดได้แต่ใครจะปลูกเป็นล่ะถูกป่ะครับอันนี้มันอีกเรื่องแต่หมายความว่าความสัมพันธ์มันหมายความว่าในเรื่องการเงินที่เรากำลังจะสื่อหมายความว่ามันสำคัญก็จริงแต่มันก็ซื้อไม่ได้ทุกสิ่งอย่างความสุขเนี่ยซื้อแบบให้คนประทับใจได้ซื้อให้แบบว่ามีความสุขเล็กๆน้อยๆได้แต่ความสุขจริงๆที่มาจากใจอ่ะมันซื้อไม่ได้ เนาะอ่า บางอย่างแบบฉันมีความสุขด้วยการไปเที่ยวอ่ะถ้ามีเงินก็ไปเที่ยวได้ก็มีความสุขได้แต่ ที่บางที่ ความสุขของเราอย่างเช่นบอกให้เขารักให้ให้สามีรักฉันให้สามีรักฉันคนเดียวไม่นอกใจมี อ่าไปมีอีหนูอย่างเงี้ยครับถามว่าถ้าเผื่อเขาทำไม่ได้อะ เงินก็ซื้อไม่ได้นะครับถูกปะถ้าเขาอยากจะไปจริงๆอ่ะเอออะไรแบบเนี้ยเห็นไหมดังนั้นเนี่ยมันก็คือเงินไม่ได้สามารถซื้อได้ทุกอย่าง แต่ก็ซื้อได้เกือบทุกอย่างอ่ะอันนี้เราก็ต้องเข้าใจตรงจุดนี้นะครับจบ อธิบายย้อนไปย้อนมา ต่อไปสาชะนะครับสาชะคือสังคมแนวโน้มชักดวง ชักจูงดวงชะตาหมายความว่า มันอยู่ข้างหน้าก็คือ ดึงไปข้างหน้า มันดึงไปในลักษณะที่ หมายความว่า เป็นแนวโน้มอะแนวโน้มเราอยู่สังคมแบบไหนเราเป็นคนแบบนั้นอยู่สังคมดีก็เหมือนบัณฑิตพาไปหาผลอยู่ในสังคมร้ายก็ พาไปหาผิดนะครับไปติดคุกติดตารางได้เพื่อนก็เหมือนกันคบเพื่อนแบบไหนมันก็เป็นแบบนั้นน่ะเออนั่นแหละก็เหมือนคบคนพาลหรือคบบัณฑิตนั่นแหละเลือกเอานะครับอีกอย่างนึงผมจะย้อนไปถึงอดีตว่าสมัยก่อนเราต้องอยู่กันเป็นกลุ่มคนเราต้องอยู่กันเป็นกลุ่ม สัตว์ต้องอยู่กันเป็นฝูงรู้ไหมว่าเพราะอะไรสมัยก่อนไม่เหมือนสมัยนี้แต่ก็คล้ายๆกันสมัยก่อนเนี่ยเพื่อความอยู่รอดต้องอยู่รวมกันเป็นกลุ่มเพราะแยกกันอยู่ก็ตายครับเพราะว่าอะไร สมัยก่อนธรรมชาติคือคนเราอะอยู่ในธรรมชาติก็หมายถึงคนกับสัตว์อยู่ร่วมกันในทั้งในถ้ำทั้งอยู่ใกล้แม่น้ำยิ่งอยู่ใกล้แม่น้ำก็ยิ่งมีพิษมีภัยอยู่อยู่ในถ้ำมันก็มีศัตรูอยู่ในนั้นน่ะงูก็อยู่เอ่อค้างคาวอะไรทุกอย่างอยู่ในนั้นหมดนะครับทุกอย่างก็ไปหลบในถ้ำเพราะมันคือสิ่งที่ปลอดภัยคือคนเรากับสัตว์ก็คิดไม่ต่างกัน แล้วก็ใกล้แม่น้ำเพราะมันคือแหล่งอุดมสมบูรณ์และการอยู่รอดหมายถึงคนเราต้องกินน้ำอ่ะพูดง่ายๆอยู่ไกลน้ำมากก็ไม่ได้เพราะไม่มีสาธารณูปโภคดันประปาเข้าใจไหมครับดังนั้นก็ต้องอยู่ใกล้น้ำแต่ใกล้น้ำก็มีสัตว์ทุกชนิดไปอยู่เหมือนกันรวมกันเหมือนกันทุกอย่างก็มีพิษเหมือนกันอ่ะมีภัยเหมือนกัน อะไรอย่างเงี้ยครับเวลาเราอยู่รวมเป็นกลุ่มอีกอย่างหนึ่งคือเวลาเสือหิวโหยมากอย่างเงี้ยครับ ถ้าเราอยู่คนเดียวมันก็ขย่ำเราเรียบร้อยเลยแต่ถ้าอยู่หลายคนอย่างน้อยยังมีคนคอยหลอกล่อมันได้ หรือการจะล่าสัตว์มากินเนี่ยถ้าอยู่คนเดียววิ่งไล่แทบตายยังไงก็ไม่ได้กินแต่ถ้าแบบคือเรามีสมองเยอะเนาะดังนั้นเราก็แบบ คนนึงดักคนนึงต้อนนี่ครับพอต้อนไปปุ๊บใกล้ๆคนดักมันก็จับเอามันก็ทันอย่างเงี้ยครับก็รอดก็ก็ถือว่าเอามากิน หมายถึงล่าสัตว์ได้รอดอย่างเงี้ยครับเห็นไหมการรวมกลุ่มสมัยก่อนมันเป็นแบบนั้นแต่สมัยเนี้ยการรวมกลุ่มมันก็คือเหมือนกับ คือสมัยเนี้ยอาจจะไม่เหมือนสมัยก่อนการรวมกลุ่มสมัยเนี้ยอาจจะเป็นแนวว่า สมองมนุษย์มีเยอะเกินไปมันอยู่เฉยๆมันมันเหงา มันมีอะไรให้คิดนะครับไม่เหมือนสัตว์ที่สมองน้อยแป๊บเดียวมันก็ลืมแต่คนเรามันจำมันเยอะนะครับมันก็จะแบบคิดวนซ้ำวนซากดังนั้นเรามีเพื่อนมันก็คลายเหงาได้ก็อยู่รวมกันเป็นคือเราจึงเรียกว่าสัตว์สังคมตามหลักพุทธศาสนานั่นแหละครับก็คือการอยู่รวมกันเป็นกลุ่มการเข้าสังคมบางทีมันไม่มีอะไรเลยแต่มันหมายถึงแค่หิวใจเฉยๆมีเพื่อนมีเพื่อนร่วมเขาเรียกสหชาติเนี่ยสหชาติสหชาติเพื่อนร่วม ชาตินะครับเออเพื่อนร่วมร่วมใช้ชีวิตอะไรประมาณนี้ครับมันก็คือความสุขชนิดหนึ่งของมนุษย์ที่เราต้องการที่มันมันฟุ่มเฟือยนะครับมันไม่จำเป็นก็ได้มันไม่จำเป็นต้องระดับแบบปัจจัยสี่อ่ะเออแต่มันก็จำเป็นอยู่นะเพราะมันก็ขาดความอบอุ่นอย่างที่บอกไปนั่นแหละ อ่ะจบมันคือความปลอดภัยชนิดหนึ่งเหมือนกันแหละมันมันก็โยงหากันได้อยู่นะครับทีนี้ต่อไปสิ่งที่สำคัญมากๆคือเกณฑ์ลัคนาเรียกว่าภพพันธุภพที่สี่เนี่ยสำคัญมากคือรากฐานของชีวิตมันคือความมั่นคงของชีวิตมนุษย์เราทุกคนอยากได้สิ่งนี้ทุกคนทำงานเหนื่อยตรากตรำต้องตื่นเช้าไปทำงานสามร้อยเกือบจะสามร้อยหกสิบห้าวันน่ะ ก็เพราะว่าต้องการความมั่นคง ได้เงินมาก่อน แล้วเงินนี้เก็บสะสมจนเป็นความมั่นคงก็คือบ้านอสังหานะครับทีนี้ภพพันธุเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราเป็นตัวตนที่แท้จริงเรียกว่าพันธุกรรม พันธุบวกกรรมก็หมายถึง ดี เอ็น เอ อะครับสืบทอดกันมาตั้งแต่รุ่นบรรพบุรุษของเราก็หมายถึงต้นตระกูลเรานามสกุลนั่นแหละพูดง่ายๆมันจะได้เข้าใจก็คือสืบนามสกุลกันมาน่ะนั่นแหละก็คือเผ่าพันธุ์ญาติโยมของเรานั่นแหละนะครับของเรารวมกันก็คือพันธุทีนี้พันธุนี่มันสำคัญตรงที่ว่า เราไม่ได้เกิดจากกระบอกไม้ไผ่เกิดจากพ่อแม่พ่อแม่เรา เลือกเกิดไม่ได้ว่าต้องเป็นพ่อแม่คนนี้นะถูกไหมครับเนี่ยมันสำคัญมากนะมันสืบทอดทาง ดี เอ็น เอ ออกมาด้วยเช่น คุณเคยได้อยู่ได้ดูเรื่องคมพยาบาทไหมครับก็คืออัมพัชราภาเล่นกับ ยุ้ยเจรนันท์อ่ะ อัมพัชราภาเล่นเป็นตัวโกงอ่ะก็คือเป็นยายน้อยเออยายเปียแล้วก็ยุ้ยเจรนันท์เล่นเป็นยายน้อยถูกไหมครับ ยายเปียเป็นลูกโจร เลือดมันข้นกว่าน้ำ เลือดเนี่ยคือพันธุน้ำเนี่ยคือสังคม เลือดเนี่ยมันเป็น ดี เอ็น เอ มันคือสันดอน สันดอนเป็นโจรลูกโจรมันก็เป็นโจรอยู่กับดงผู้ดียังไงก็เป็นโจรนะครับก็คือเปลี่ยนนิสัยมันไม่ได้ ยายน้อยอ่ะเป็นผู้ดีไปอยู่ดงโจร ก็ติดภาพผู้ดีมาก็หมายความว่าพ่อแม่เขาเป็นผู้ดีเนาะเขาก็ทำดีอบอ้อมอารีช่วยเหลือผู้อื่นตัวเองเจ็บก็ยอมอ่ะก็ยอมไปตลอดแต่ก็เจ้าน้ำตาหน่อยแต่ก็แต่ก็เป็นคนดีไงก็ทำให้ให้พวกโจรเนี่ยกลับใจว่าแบบสงสารอ่ะก็เลยกลายเป็นเอ็นดูไปก็ไม่ทำร้ายอะไรเนี่ยก็คือ มันก็คือเลือดข้นกว่าน้ำจริงๆอ่ะคือหมายถึงสังคมทำอะไรไม่ได้เพราะว่า เป็นคนดี เยเปียคนมันมันทำร้ายเนาะ เห็นใครก็เป็นศัตรูไปหมดจะทำร้ายเกลียด ชักเข้ากระดูกอ่ะก็จะแก้แค้นจะนู่นจะนี่จะนั่นเหวี่ยงวีนอาละวาดอ่ะนั่นแหละมันก็คือเลือดข้นกว่าน้ำเนี่ยเขาสอนเรื่องนี้เลยว่าเลือดมันข้นกว่าน้ำจริงๆเนี่ยภพพันธุมันสำคัญกว่าสาชาอีกแต่ก็สำคัญทั้งคู่นะครับแต่มันหมายถึง น้ำเนี่ยคือการอบอุ้มคือสังคมที่มาทำให้ตัวเราอะเติมเต็มแต่มันอาจจะเติมเต็มคือนิสัยอะนิสัยมันจะถูกหล่อหลอมไปตามสังคมแต่ ดี เอ็น เอ ข้างในอะเป็นคนใจร้อนยังไงต่อให้สังคมมันเย็นยังไงมันก็ยังใจร้อนอยู่มันเปลี่ยนแปลงไม่ได้มันคือสันดอนถูกไหมครับที่เขาบอกว่านิสัยเปลี่ยนได้แต่สันดอนเปลี่ยนไม่ได้นั่นแหละมันคือตรงนี้เลยนะครับก็คือภพพันธุกับภพสหชาตินั่นเองนี่คือความสำคัญนะครับพันธุยังหมายถึงรากฐานความมั่นคงในอนาคตที่เราจะสร้างมันขึ้นมาด้วยก็คืออสังหานั่นเองหรือครอบครัวที่เราจะมีต่อไปพอปุตตะเป็นภพที่ห้าเป็นการตรีโกณลัคนาเรียกว่าตรีโกณหน้าเป็นภพเกื้อกูลหมายความว่าบริวารและหมายถึงบุตรบุตรก็คือผลผลิตออกมาจากความมั่นคงนั้นนะครับ ก็คือออกดอกออกผลนั่นแหละคือปุตตะปุตตะมันคืออย่างลูกข่ายอย่างเงี้ยหมายถึงตัวแม่มันมั่นคงแล้วนะธุรกิจหนึ่งก็แตกย่อยมาเป็นลูกข่ายเรียกว่าสาขาย่อยนะครับทีนี้ปุตตะมันคือบุตรบริวารการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆความเสี่ยงการลงทุนนะครับก็ ชีวิตเราเนี่ยมีความสุขมากแค่ไหนในในปัจจุบันเขาเรียกอะไรในชีวิตเนี้ยก็ดูที่ภพปุตตะบางคนถูกเบียนบางคนถูก ได้คู่มิตรอย่างเงี้ยใครคู่มิตรก็อาจจะมีความสุขมากในชาตินี้ใครที่ มีปัญหามีแต่ความทุกข์ความเศร้าความโศกชีวิตนี้มันไม่มีความสุขเลยก็เพราะว่ามันปุตตะมันโดนเปลี่ยนนะครับอันเนี้ยก็ดูได้จากตรงนี้ส่วนอาริคือการแบกรับปัญหาคือปัญหาทุกอย่างลงที่ภพอริทั้งหมดปัญหาอุปสรรคโรคภัยไข้เจ็บคดีความเอ่อหมายถึงการแบกรับก็คือหนี้สินก็เป็นเรื่องของการค้างคาติดค้างนะครับ แบกรับหมายถึงเจ็บป่วยก็คือแบกสังขารคือหมายความว่าตอนเราปกติแล้วก็เดินเหินได้ปกติถูกไหมครับฉลิว เอ่อฉลุย เอ่อวิ่งได้ อย่างกระลมฉิวไปเลยแต่ว่าตอนที่มันป่วยครับโอ้โหแบกร่างเหนื่อยมากถูกไหมครับ จะก้าวแต่ละก้าวยังเหนื่อยเลยนั่นแหละก็คือภพอริมันคือแบกสังขารเราเนี่ยแหละนะครับ ก็คือตรงจุดนี้นะครับปัญหาอุปสรรคลงที่ภพอริหมดปัตตานีคือสิ่งที่อยู่ตรงกันข้ามคู่ครองหุ้นส่วนคู่สัญญาหมายความว่าผูกมัดทางกฎหมายก็ดีทางใจก็ดี ปัตตานีคือครึ่งหนึ่งของชีวิตที่ขาดหายไปตามชื่อเพลงแต่ มาเติมเต็มชีวิตของเราได้หมายถึงได้คู่ดีนะแต่ถ้าคู่ร้ายก็ดึงเอาชีวิตของครึ่งหนึ่งของเราเนี่ยออกไปได้เหมือนกันหมายความว่า คบคน ดีมันก็พาไปเจริญคบคนคู่ที่ไม่ดีก็พาตกต่ำเพราะอย่าลืมว่าความรักทำให้คนตาบอดเราก็อาจจะตกต่ำได้จากการเชื่อใจและก็เออเรื่องคู่นี่แหละมันก็สำคัญนะครับอ่ะประมาณนี้เดี๋ยวค่อยไปต่อกันที่ภพสุภาถึงวินาศครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ